สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับการจัดอันดับวันนี้จะเป็นการจัดอันดับละครจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย 12 อันดับละครค่ายฉลองที่ควรนำไปทำภาคต่อ อันดับที่ 12 ฝนใต้ เป็นภาพยนตร์ไทยที่ออกฉายในปีพ.ศ. 2513 หลังจากได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาด ต่อมาได้มีการสร้างภาคต่อก็คือฝนเหนือ ซึ่งได้สร้างเป็นฉบับภาพยนตร์ไทยมาเป็นในปีเดียวกันก็คือพ.ศ. 2513 หลังจากได้ฉายหนังเรื่องฝนใต้นั่นเอง ต่อมาเมื่อวันเวลาผ่านไปในปีพ.ศ. 2550 ฝนเหนือได้นำมาสร้างใหม่อีกครั้ง โดยครั้งนี้สร้างมาในรูปแบบละครทีวี ซึ่งถ่ายทางช่อง 7 โดยมีรังสีโรจน์ พันเพ็ง รับบทพระเอก และจิรนันท์ มโนแจ่ม รับบทนางเอก กรุงศรีวิไล รับบทเป็นพ่อของนางเอก อัตรชัย อนันตเมธ รับบทเป็นเสื้อคล่าม กำกับโดยเชิด ภักดีวิจิตร ลูกชายของฉลอง ภักดีวิจิตรนั่นเอง อันดับที่ 11 ผ่าโลกบันเทิง เป็นภาพยนตร์ไทยที่ออกฉายเมื่อปีพ.ศ. 2527 กำกับการแสดงโดยฉลอง ภักดีวิจิตร ต่อมาเมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยในปีพ.ศ. 2551 หนังเรื่องนี้ได้ถูกนำมาสร้างอีกครั้ง โดยครั้งนี้สร้างเป็นฉบับละครทีวี โดยถ่ายทางช่อง 7 แต่ยังคงเนื้อเรื่องในฉบับหนังเอาไว้ แต่ได้มีการเพิ่มบทและเพิ่มตัวละครเพื่อความเข้มข้น นำแสดงโดยอนัสลาพนิช ภานุสุวรรณโน เจรนันท์มโนแจ่ม และวรพร เลิศเกียรติไพบูลย์ อันดับที่ 10 มังกรเจ้าพระยา ภาพยนตร์ไทยแนวบู๊โดยค่ายบางกอกการภาพยนตร์ จากฝีมือการกำกับของฉลอง ภักดีวิจิตร ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2537 นำแสดงโดย ทอม ดันดี้ รับบทเป็นคอมสรยุทธ ไมเคิล หวง รับบทเป็นไมค์ เรพลอย ไทยพุทธ รับบทเป็นครูฟาง และอัตรชัย อัคนาเดช รับบทเป็นอาฟง มรกต มณีฉาย รับบทเป็นลินดา จากความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้ จึงได้มีการสร้างภาคต่อจากภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งนับเป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในนามบริษัทบางกอกการภาพยนตร์ ในอีก 2 ปีถัดมาก็คือปีพ.ศ. 2539 คือเรื่องสุดขีดมังกรเจ้าพระยา 2 โดยในภาคนี้ได้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงหลักจากไมเคิล เหวิงไปเป็นในภาคแรกมาเป็นวิลลี่ แม็กอินทอช ต่อมาเมื่อวันเวลาผ่านไปในปีพ.ศ.
2563 ฉลองและช่อง 7 HD เนี่ยได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้กลับมาสร้างใหม่ในรูปแบบของละครทีวี โดยดัดแปลงเนื้อหาให้ร่วมสมัยมากขึ้น พร้อมกับการมีการเพิ่มเติมตัวละครใหม่เข้ามาอีกหลายตัว นำแสดงโดยเอกรังสิโรจน์ พังเพ็ง ชนะเนวรัตน์ ภาวดีชันสมร และอติรุธ สิงห์อัมพลฮะโดยละครเรื่องนี้มีกำหนดออกอากาศตอนแรกในวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2563 นั่นเอง อันดับที่ 9 นักฆ่าขนตางอน ออกอากาศเมื่อ พ.ศ. 2553 ทางช่อง 7 กำกับโดยฉลองภักดีวิจิตร นักฆ่าขนตางอนเป็นเรื่องของหญิงเก่ง ซึ่งนานๆจะมีสักครั้ง ซึ่งกว่าจะฝึกให้นางเอกเป็นผู้หญิงเก่งเนี่ยต้องใช้เวลานานมาก ละครเรื่องนี้จึงเป็นละครที่น่าติดตามและเพื่อนๆล่ะ คิดว่าละครเรื่องนี้ควรมีภาคต่อหรือไม่ อันดับที่ 8 เลือดเจ้าพระยา ละครโทรทัศน์แนวดราม่าแอคชั่น ทางช่อง 7 ออกอากาศในกลางปี พ.ศ. 2556 กำกับโดยฉลองภักดีวิจิตร เลือดเจ้าพระยาดัดแปลงเนื้อเรื่องมาจากแนวนิยายเรื่องสอยดาวสาวเดือนของแพรชมพู ณัชนีจันทร์รังสี ซึ่งเคยทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วในปี พ.ศ. 2512 โดยมีมิตรชัยบัญชา เพชรราชาวราช โสภาสภาพร ชนะศรีอุบล จำรูดหนวดจิ๋ม แสดงนำกำกับโดยฉลองภักดีวิจิตร และเคยสร้างทำเป็นละครโทรทัศน์มาแล้วครั้งหนึ่งทางช่อง 9 แสดงนำโดยมีชุมพรเทพพิทักษ์ บุปผาสายชน สิริพรวงศ์สวัสดิ์ กำธรสุวรรณปิยศิริ อันดับที่ 7 ทิวลิปทอง ทิวลิปทองเป็นละครโทรทัศน์แนวแอคชั่นดราม่า กำกับการแสดงโดยฉลองภักดีวิจิตร นำแสดงโดยสรศิลป์มณีวรรณ รังสีโรจน์พันเพ็ง ร่วมด้วยนักแสดงอีกมากมาย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยได้ยกกองถ่ายไปทำถึงประเทศเนเธอร์แลนด์ เริ่มออกอากาศตอนแรกเมื่อวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2560 ถึงวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2560 อันดับที่ 6 ทอง ทองเป็นภาพยนตร์ไทยแนวแอคชั่น กำกับการแสดงโดยฉลองภักดีวิจิตร เข้าฉายครั้งแรกในปี พ.ศ. 2516 โดยมีคำโปรยบนโปสเตอร์ว่า ในโลกนี้ทองแท้นั้นมีน้อยนัก บทประพันธ์บทราชนิมนต์ในรัชกาลที่ 6 หลังจากได้รับกระแสตอบรับดีจากแฟนๆเนี่ยต่อมาฉลองภักดีวิจิตรได้สร้างภาคต่ออย่างต่อเนื่อง เช่น ทองสอง สร้างในปี พ.ศ. 2525 แล้วก็ทองสามสร้างในปี พ.ศ.
2531 ทอง 4 สร้างในปีพ.ศ. 2533 และเมื่อวันเวลาผ่านไปได้มีการสร้างเป็นละครทีวีถ่ายทางช่อง 7 ในชื่อเรื่องทอง 5 ในปีพ.ศ. 2514 นำแสดงโดยพิชญ์ทองจือและเอมม่า และทอง 7 ได้กลับมาสร้างเป็นภาพยนตร์อีกครั้งในปีพ.ศ. 2547 ต่อมาได้สร้างภาคทอง 9 ในฉบับละครทีวีซึ่งได้ถ่ายทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2551 และล่าสุดในปีพ.ศ. 2560 ได้สร้างละครทอง 10 แต่ทุกคนรู้สึกสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทอง 6 กับทอง 8 หายไปไหน จากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย ทอง 6 กับทอง 8 มันไม่ได้มีข้อมูลระบุในการสร้าง ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเคยถูกสร้างก็ช่วยกันคอมเมนต์ได้นะครับผม อันดับที่ 5 ชุมแพ ภาพยนตร์ไทยแนวแอคชั่นจากการกำกับของจรัญ พรหมรังสี ที่สร้างจากนวนิยายชื่อเดียวกันที่ตีพิมพ์ในนิตยสารบางกอก ออกฉายครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2519 นำแสดงโดยสมบัติ เมธานี นาถภูวนัย ปิยมาศ โมยกุล และเกชาเปลี่ยนวิถี โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนได้สร้างภาคต่อก็คือทุ่งลุยลายนะฮะ ออกมาในปีพ.ศ. 2521 และต่อมาในปีพ.ศ. 2550 ฉลองภักดีวิจิตรเนี่ย และช่อง 7 ได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้มาสร้างในรูปแบบละครโทรทัศน์ โดยมีการปรับเนื้อเรื่องให้ทันสมัยมากขึ้น และมีการเพิ่มตัวละครเข้ามาเพิ่มสีสันนำแสดงโดย วัชบูลย์ ลีสุวรรณ รับบทเสือเพิง นายอำเภอเพิง ชุมแพนะฮะ แล้วก็รังสีโรจน์ พันเพ็ง รับบทร้อยตำรวจเอกชัยโย วิรพล และเจรนันท์ มโนแจ่ม รับบทร้อยตำรวจโทหญิง แววดาว เมื่อวันเวลาผ่านไปในปีพ.ศ. 2562 ช่อง 3 เนี่ยได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้กลับมาสร้างใหม่ในรูปแบบละครพร้อมกับเพิ่มและเปลี่ยนตัวละครบางตัวนำแสดงโดยเด่นคุณ งามเนิด รับบทเสือเพิงนายอำเภอเพิงหรือชุมแพ ประวิช เวียงนนท์ รับบทร้อยตำรวจเอกชัยโย วิรพล และลักนารา เปียธา รับบทแววดาว อันดับที่ 4 อุบัติรักเกาะสวรรค์ เป็นละครโทรทัศน์ไทยนำแสดงโดยพานิช พิศิกุล การเกล้าด้วยเสียงเกล้า สุรศักดิ์ โชติธิวัฒน์ แพร เอมรี ออกอากาศทางช่อง 7 กำกับการแสดงโดยเฉิด ภักดีวิจิตร เริ่มตอนแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2554 ถึง 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2554 เป็นละครที่โด่งดังมากในช่วงนั้น และได้รับการ กระแสตอบรับจากแฟนๆ ดีมากเลยทีเดียว อันดับที่ 3 เหล็กไหล เหล็กไหลเป็นละครโทรทัศน์ไทยออกอากาศเมื่อพ.ศ. 2549 ถ่ายทางช่อง 7 กำกับการแสดงโดยฉลอง ภักดีวิจิตร นักแสดงนำก็คือรังสีโรจน์ พันเพ็ง มรกต กิติสาระ แนวพล ภูวดล พรหมรำพา สุขได้พึ่งนะฮะ อันดับที่ 2 เสาห้า เสาห้าเป็นละครโทรทัศน์ไทยที่ดัดแปลงจากบทประพันธ์ของประสิทธิ์ โลหิตเสถียร เคยนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ไทยชื่อเดียวกัน เคยออกฉายในปีพ.ศ. 2519 ซึ่งกำกับโดยวินิต ภักดีวิจิตร วินิตก็คือพี่น้องของฉลอง ภักดีวิจิตรนะครับ โดยในฉบับละครโทรทัศน์เนี่ย ฉลอง ภักดีวิจิตรได้นำผลงานของน้องชายของตนเองเนี่ยชิ้นนี้กลับมาปัดฝุ่นใหม่ทำใหม่ในปีพ.ศ. 2552 โดยออกอากาศทางช่อง 7 สี นำแสดงโดย รังสีโรจน์ พันเพ็ง ราชบูรณ์ ลีสุวรรณ อนัสลาพานิช รพีพัฒน์ เอกพันนกุล พานิช พาทิต พิสิทธิ์กุล และดาราอีกมากมาย โดยตอนจบของละครเนี่ยได้เรตติ้งถึง 25 เรตติ้ง เฉลี่ยอยู่ที่ 19.1 ซึ่งเป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดอันดับหนึ่งประจำปีพ.ศ. 2552 และต่อมาในปีพ.ศ. 2554 ฉลอง ภักดีวิจิตรสร้างละครภาคต่อของเสาห้าโดยใช้ชื่อว่าเสาห้าตอนทับทิมสยาม นำแสดงโดย นักแสดงชุดเดิมนะครับผม อันดับที่ 1 อังกอร์ เป็นละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีผจญภัย นำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกกำกับการแสดงโดยฉลอง ภักดีวิจิตร ออกอากาศทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2543 นำแสดงโดย พิชญ์ ทองจือ วิรัตน์ สุวรรณรัตน์ คงกระพันธ์ แสงสุริยะ จิตติมา สำเภาทอง และนักแสดงอีกมากมาย และหลังจากได้รับการตอบรับจากกระแสดีจากแฟนๆเนี่ย ฉลอง ภักดีวิจิตร ก็ได้สานต่อภาค 2 ก็คืออังกอร์ 2 ภาคต่อของละครอังกอร์กำกับการแสดงโดยฉลอง ภักดีวิจิตร ออกอากาศทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2543 นำแสดงโดยวีรภาพ สุภาพไพบูลย์ สาวิกา ไชยเดช รังสีโรจน์ พันเพ็ง พลอยจินดาโชติ กันภักดีวิจิตร วรพร เลิศเกียรติไพบูลย์ และนักแสดงอีกมากมาย และเมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ยอังกอร์ ได้กลับมาสร้างใหม่อีกครั้งในปีพ.ศ.
2561 แต่ครั้งนี้เป็นฉบับรีเมค กำกับการแสดงโดยเชิดบุญภักดีวิจิตรก็คือลูกของอาหลองนั่นเอง และกฤษณพงศ์ราชธาออกอากาศช่อง 3 และนำแสดงโดย รัชชา นำปานสุภาพรวงศ์ถ้วยทอง นรินทร์สันโลกวิทย์ อนุชิตสพนพงศ์นภัสกรนะฮะ เมจเอ็ม และก็นักแสดงอีกมากมาย และเพื่อนๆนะครับ คิดว่าละครเรื่องนี้เนี่ย ของอาฉลองภักดีวิจิตรควรนำกลับไป สร้างภาคต่อหรือไม่ ซึ่ง อังกอร์ภาค 3 เนี่ยฉลองภักดีวิจิตรก็ได้มีการ ออกมาพูด นะครับว่ากำลังอยู่ในกระบวนการ เคสนักแสดงแล้วก็หางบในการสร้างภาคต่อนะครับ เราจะได้เห็นละครอังกอร์ภาค 3 ได้อย่างแน่นอน ซึ่งจะฉายใน ช่อง 7 นะครับผม ซึ่ง จะฉายเมื่อปีพ.ศ.ใดอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเพราะว่าเขากำลังเตรียมการอยู่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ